สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงดวงดาวนะครับทั้ง 6 กลุ่มธาตุราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีกันย์ชาวราศีมีนชาวราศีมังกรชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎและชาวราศีพิจิกนะครับเรามาดูคำทำนายในกลุ่มธาตุนะครับทั้ง 6 กลุ่มดาวราศีนี้ว่าดวงความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรในหัวข้อสถานะที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรต่อเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่จะสื่อสารสำหรับ 6 กลุ่มธาตุและ 6 กลุ่มดาวราศีนี้ครับผมจะมาทั้งหมด4ใบนะครับในหัวข้อนี้เรียงตามลำดับครับลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 และลำดับที่ 4 ตามลำดับเรามาฟังคำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาและผลแห่งการทำนายนี้ทั้ง 4 ลำดับจะเป็นเช่นไรนะครับให้ตั้งจิตตั้งใจเลือกคำทำนายไว้ในใจและไปฟังผลคำทำนายในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับผมจะมาทั้งหมด4ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายครับว่าดวงชะตานะครับและคำทำนายจะสื่อสารอะไรให้กับคุณบ้างนะครับเมื่อคุณเข้ามาเจอในคลิปนี้ของทั้ง 6 กลุ่มธาตุและ 6 กลุ่มดาวราศีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับรวมถึงสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับความสัมพันธ์นะครับมาดูคำทำนายของผู้ที่เลือกในใบที่1ครับว่าเป็นผลเช่นไรครับ สำหรับเจ้าตาทั้ง 6 กลุ่มธาตุนะครับและ 6 กลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกไปที่1ครับเห็นได้ชัดเลยว่าสถานะนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์และความรักเองเนี่ยกับความไม่ชัดเจนนะครับหรือภาวะปกปิดซ่อนเร้นนะครับหรือการไม่ชัดเจนกับเรื่องของความรักหรือการไม่ได้เป็นตัวจริงนี้เองเนี่ยส่งผลเรื่องของความหนักใจเป็นหลักเลยส่งผลเรื่องของความทุกข์ใจเป็นหลักนะครับรวมถึงภาวะความสัมพันธ์ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้ดี ว่านะครับกับเรื่องของความรักเองเนี่ยมันเห็นผลกับความไม่ชัดเจนได้ในอนาคตการวางแผนความสัมพันธ์นะครับหรือการมองหาความสัมพันธ์ที่จะส่งผลให้กับคุณได้ในอนาคตนี้เองเนี่ยไม่ตอบโจทย์และเป็นผลในทางที่ดีได้นะครับคุณรู้สึกว่าคุณหนักใจแล้วก็อยู่บนพื้นฐานความไม่ชัดเจนแบบนี้เองเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าอนาคตเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไหมหรือมันจะชัดเจนได้ไหมผมตอบเลยว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับสำหรับเรื่องของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าภาวะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะครับกับสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้เองเนี่ยมันเป็นผลทำให้คุณหนักใจนะครับหรือมีความทุกข์แต่มันออกมาไม่ได้มันยังออกมาไม่ได้จากปัญหาตรงนี้มันยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ได้นะครับหรือไม่สามารถที่จะออกมาแล้วพึ่งพาตัวเองหรืออยู่กับตัวเองได้ยังต้องการเขาอยู่นะครับหรือว่ายังชอบเขาอยู่ยังรักเขาอยู่แบบนั้นนะครับถามว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับจะเป็นอย่างไรต่อผมมองว่าภาวะความสัมพันธ์คือความหนักใจทุกประการและไม่สามารถที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้แม้รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้เองเนี่ยมันคือความทุกข์ใจแต่อนาคตก็ยังไม่ชัดเจนแบบเดิมครับเรามาดูความทำนายนะครับและพลังงานที่สื่อสารสำหรับ6กลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกไปที่2กันบ้างนะครับว่าผลแห่งการทำนายเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าตานะครับทั้ง6กลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกไปที่2ครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือเรื่องของการเจอกันคนละครึ่งทางครับสำหรับความสัมพันธ์ถ้าถามว่าสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ผมมองว่าต่างคนต่างเจอกันคนละครึ่งทางต่างคนต่างเข้าใจในความเป็นเขาสำหรับคุณนะครับทั้ง6กลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยผมมองว่าตัวคุณเองต้องเข้าใจในบริบทของความสัมพันธ์ให้มากๆนะครับแล้วก็เข้าใจในภาวะความเป็นไปเชิงความสัมพันธ์ให้มากๆครับเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อคุณนะครับและคุณก็จะไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อเขาหากคุณเรียกร้องอะไรในความสัมพันธ์หรือกำลังเรียกร้องให้เขาเพื่อปรับเปลี่ยนบางอย่างให้กับตัวคุณเกิดขึ้นผมตอบด้วยว่าคุณเตรียมตัวเสียใจได้เลยครับว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่ใจคุณหวังไว้อะไรที่คุณคาดหวังในตัวเขาหรือว่าคาดหวังในความสัมพันธ์ผมตอบด้วยว่าคุณเตรียมตัวเลยครับว่าคุณจะผิดหวังเขาจะทำให้คุณได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับหากคุณต้องการความชัดเจนนะครับคุณจะรออยู่อย่างนั้นเพราะมันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณวางไว้ณเดี๋ยวนี้นะครับถ้าถามว่าภาวะความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยเอื้อเฟื้อนะครับหรือว่าเอื้อผลประโยชน์ต่อกันและกันก็จริงนะครับต่างคนต่างพึ่งพาความรู้สึกซึ่งกันและกันต่างคนต่างขาดกันไม่ได้ยังอยากเจอกันอยู่ยังอยากเข้าหากันอยู่แต่มันก็มีภาวะหลายประการครับที่ทำให้ภาวะความสัมพันธ์เนี่ยมันได้แค่นี้นะครับเจอกันคนละครึ่งทางนะครับหรือเจอกันได้แค่นี้นะครับมีขอบเขตเชิงความสัมพันธ์นะครับหรือพยายามที่จะจำกัดความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ไว้อยู่ในความสัมพันธ์แบบเงียบๆตลอดไปแบบนั้นนะครับถ้าถามว่ามันจะชัดเจนได้ไหมในอนาคตนะครับหรือสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้จะอย่างไรต่อผมก็มองว่ามันก็เป็นแบบเดิมนะครับแต่ในนี้เองเนี่ยเหมือนคุณจำเป็นจะต้องยอมรับในเงื่อนไขความสัมพันธ์บางประการที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดได้เพราะมันคือความไม่ชัดเจนตลอดไปนะครับเขาจะยื่นข้อเสนอตรงนี้ให้คุณยอมรับในเงื่อนไขครับเรามาดูคำทำนายนะครับของผู้ที่เลือกใบที่3กันบ้างครับว่าดวงชะตาของ6กลุ่มธาตุและ6กลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกใบที่3จะเป็นอย่างไรครับสำหรับผู้ที่เลือกใบที่3นะครับเห็นได้อย่างโดดเด่นเลยว่ามันคือเรื่องของความขมขื่นครับความขมขื่นความประอืดประอมนะครับความไม่จริงใจนะครับหรือความจริงบางประการเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาในกรณีเดียวกันเนี่ยก็ต้องระวังด้วยว่า คนของเขาจะจับได้ครับหากเขาเป็นคนที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนรักมีคู่ครองมีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือคุณเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์นะครับและความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความรักแบบลับๆเกิดขึ้นนะครับหรือแอบคุยแอบรู้จักกันเกิดขึ้นผมตอบเลยว่าระวังนะครับว่าความสัมพันธ์นี้จะถูกเปิดเผยจะถูกเปิดโปงนะครับจะถูกกระจ่างแจ้งเกิดขึ้นนะครับไม่มีความลับเกิดขึ้นในสถานการณ์ความสัมพันธ์ผู้ที่เลือกใบที่3ของ6กลุ่มดาวราศีนี้ผมตอบเลยว่าคุณต้องหนาวๆร้อนๆแน่นอนในช่วงนี้ครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์สำหรับการถูกจับได้หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เช่นเป็นคนลับๆของกันและกันตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะครับตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เรื้อรังตัดกันไม่ได้เลิกกันไม่ขาดนะครับแอบคุยแอบคบแอบรู้จักกันอยู่ผมตอบเลยว่าระวังนะครับว่าความลับต่างๆที่ถูกปกปิดซ่อนเร้นมานานจะถูกเปิดเผยเกิดขึ้นครับหากถามว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ของทั้งคุณนะครับ6กลุ่มดาวราศีนี้ผมตอบเลยว่ามันคือความทุกข์และความอมทุกข์ตลอดกาลครับคุณจะไม่สามารถชัดเจนและเป็นตัวจริงได้เลยสำหรับความสัมพันธ์นี้แถมยังในช่วงนี้เองเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะถูกจับได้นะครับหรือความลับบางประการ ระหว่างคุณและเขาเองเนี่ยจะถูกเปิดเผยจะถูกเปิดโปงในช่วงนี้ครับต้องระมัดระวังตัวดีๆสำหรับความสัมพันธ์หากคุณกำลังทำผิดอะไรอยู่ให้ยอมรับในเงื่อนไขและออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะครับอย่าพยายามตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของมือที่3และความสัมพันธ์ซ้อนเพราะไม่มีความสุขตลอดกาลแน่นอนนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่สื่อสารสำหรับผู้ที่เลือกใบที่4กันบ้างนะครับว่าทั้ง6กลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกใบที่4ผลจะเป็นอย่างไรสำหรับคำทำนายครับสำหรับลำดับสรุปเองนะครับหรือว่าในลำดับที่4เองเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าภาวะความสัมพันธ์นะครับหรือว่าภาวะความไม่ชัดเจนนี้เองเนี่ยตกในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับคนเจ้าชู้ทุกประการครับคนเจ้าชู้เสน่หาแรงดึงดูดนะครับมีแรงจูงใจไม่จริงจังไม่จริงใจคาดหวังอะไรไม่ได้นะครับเชื่อมั่นในคำพูดเขาไม่ได้เลยสำหรับ6กลุ่มดาวราศีนะครับนี้ที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ณเวลานี้อะไรที่คุณคาดหวังในตัวเขาให้ล้มเลิกครับเพราะมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือถ้าเขามาบอกคุณว่าเขาจะทำบางอย่างให้กับคุณนะครับหรือมา อยู่ภายใต้ความรู้สึกนะครับหรือมาทำให้คุณเนี่ยเชื่อใจในความเป็นเขานะครับหรือเขามาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเชื่อเขาแบบมากๆเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณกำลังหลงผิดนะครับหรือกำลังเดินหลงทางสำหรับความสัมพันธ์นี้ครับสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้จะเป็นอย่างไรต่ออย่าพยายามเชื่อถือในความเป็นเขานะครับหรืออย่าพยายามเชื่อถือในคำพูดของเขามากจนเกินไปเพราะมันคือความผิดหวังและความพ่ายแพ้กับเรื่องของความรักอย่างยาวนานครับถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณจะรู้สึกทันทีเลยว่าคุณเลือกผิดในท้ายที่สุดครับรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยหากอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะไม่มีความสุขเลยนะครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยไม่หยุดที่จะมองหาคนอื่นแม้มีคุณแล้วแม้มีคนในความสัมพันธ์ของเขาแล้วเขาเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอย่างแท้จริงสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนี้ณเวลานี้เองเนี่ยมันคือความคลุมเครือและความไม่ตรงไปตรงมาของเขานะครับและรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยไม่จริงใจต่อคุณแบบมากๆด้วยเช่นกันคือการไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับของทั้ง4ลำดับครับทั้งลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3และลำดับที่4นะครับมันคือคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับสำหรับสถานะไม่ชัดเจนก็มีความหมายนะครับที่แตกต่างกันไปของทั้ง6กลุ่มดาวและ6กลุ่มราศีนี้นะครับและผู้ที่เลือกคำทำนาย 1-4 ใบนี้เป็นของคุณครับ